สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างเก่งบรบือนะครับ วันนี้พามาดูหัวหมูนี่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ ก็คือมาลูกค้ามีหัวหมูอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ หัวหมูเก่าเรานี่แหละครับที่ใช้กับรถไถเดินตามนะครับ ลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยสั่งให้ผม ทำให้มันเป็นแบบสองหัวนะครับ ผมก็เลยหน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ของผมนี่ตั้งมันจะเอียงอยู่นะครับ คือผมตั้งเนี่ยเวลาผมตั้งเนี่ยครับผมจะตั้งให้มันเอียงข้างหนึ่งนี่นะครับ ดูนะ ล้อซ้ายดูล้อซ้ายนะครับล้อซ้ายมันจะสูงจากพื้นดินนะครับ ล้อขวาก็ปกตินะครับ ก็คือถ้าเปรียบเทียบเราเวลาเราไปไถนะครับ ล้อขวาจมดินนะครับ ล้อซ้ายก็คืออยู่บนพื้นดินนะครับ เอาเปรียบเทียบง่าย ๆนะครับ ก็เลยทำให้มันเอียงนะครับ เพราะเวลามันกิน ตัวขวาเนี่ยก็จะกินไปก่อนนะครับ ตัวซ้ายก็จะกินอีกทีนึงนะครับผม ระดับพื้นนะครับเท่ากันนะครับ ให้ระดับพื้นมันเท่ากันเอาง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสองหัวนะครับ ถอดได้ปกตินะครับ มีสลักถอดนี่นะครับ สลักถอด ตัวนี้ก็มีสลักถอดนะครับ เราถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้ มันจะไม่เหมือนตัวที่ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันแค่ถอดนี่ ถอดนี่นะครับ แต่ว่าไอตัวโครง เฟรมมันยังเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวนี้ก็องศาเอียงเหมือนกันนี่แหละครับ ก็นี่นะครับคันนี้นะครับ หัวหมู2ใบครับ RT 140แต่ว่าสายพานดูนะครับ แค่1เส้นนะครับ สายพาน4นิ้วด้วยนะครับ ก็นี่นะครับ หัวหมู2ใบ1กับ2นะครับ ก็คันนี้ก็ จากค่ายผมนะครับ ผมทำเองนะครับ ก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ อยู่ใกล้บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับ สายพาน1เส้นนะครับผม โอเคครับ อันนี้เครื่อง RT 140นะครับมูเล่หน้า4นิ้วนะครับ
เราเดินล่องใหม่สวยๆก่อน งอกแงกงอกแงก
โหกินลึกเลยนะครับ นี่ครับถ้ามันไม่มีตัวประคองอ่ะมันก็จะกินลึกลงไปแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันทำตัวประคองยากด้วยเพราะว่า มันล็อกแรกอ่ะมันไม่ได้เชื่อมให้มันตายนะครับ
ก็มาไถนาขุดปูใช่ไหมเนี่ย มันของ ยี่ห้อครับ
แล้วผานหัวหมูก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับใบหน้ากับใบหลังไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนละสไตล์นะครับคนพลิกดินคนละสไตล์นะครับ นี่นะครับ ใบหน้าจะพลิกดินดีกว่านะครับแต่ใบหลังนี่ไม่ค่อยพลิกเลยนะดูนะครับ ใบหน้ามันจะม้วนดีเลยนะครับแต่ว่าใบหลังมันไม่พลิกเลยผมไม่รู้หัวหมูมันเป็นแบบไหน คือปีกมันอาจจะน้อยนะครับ ปีกมันน้อย ปีกมันยื่นมาข้างน้อยนะครับ โอ้อันนี้ก็กินลึกนะ ดูนะครับดูระดับขาผมนะครับ ไม่เห็น กินลึกนะครับโอ้โห
ตามมาได้นะ เดี๋ยวสร้างร่องให้มันดีๆก่อน
ไม่ต้องกินลึกขนาดนั้นหรอกคิดมันลึก โอ้ มันก็ทางเอาทางเอาเนี่ย มันต้องไปทางนี้ก็ปล่อยมันไปเลยเนี่ยกินหน่อยกินอะไรก็ปล่อยมันไป เนี่ย
เขาขุดห้วยบ่
เนี่ยถ้ามันไปอย่างเงี้ยมันเลี้ยงไฮดรอลิกมันเลี้ยงเยอะเกิน
ไปเรื่อยๆ
มันควบคุมยากนะครับ มันไม่มีตัวประคอง เนี่ยเราต้องมาเสียเวลาคือเราต้องมาเลี้ยงไฮดรอลิกเอานะครับ เนี่ยอย่างตำแหน่งเนี้ยมันเจอดินแข็ง มันก็เจิดขึ้น เสยขึ้นเลย ถ้ามันเป็นดินนุ่มมันก็ ปักนี่ นะครับเสียบหัวทิ่มลงไป
กำลังดีกำลังดีทำร่องก่อนทำร่องสวยๆเราวิ่งได้เลย
มึงไม่ต้องเลี้ยงไฮดรอลิกหรอกกดทีเดียวเราไปเลย
ฮะ
ลองกดทีเดียวเราแลนมึง
เนี่ย
ยังกินลึกนะครับ ล้อจมหายไปข้าง ฟาง นี่คือตำแหน่งล้อนะครับ ก็ถือว่ากินลึกอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ผานหลังนี่แปลกๆนะครับหัวหมูนะครับ แทบจะไม่พลิกดินนะฮะ แต่ข้างหน้านะมันพลิกอยู่ ข้างหลังอะมันกินดินแต่มันไม่พลิกดิน
โอ้เป็นแต่นักก็เก็บ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ไถก็ลึกอยู่นะครับพอสมควรนะครับลึกนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ร่องไถนะครับก็คือคลองชลประทานนะครับ
ก็มัน ปรับยากนิดนึงนะครับมันล็อกแรกนะครับผม แล้วก็หัว1กับ2นี่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไม่เหมือนกัน ไอ้2นี่ไม่ค่อยพลิกอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยพลิกนะครับแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวแรกมันพลิกอยู่ แต่ไอ้ตัว2นี่ไม่ค่อยพลิกเลยนะครับ ก็ถ้าเอาหัวหมู2หัวมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวหมูเก่านะครับถ้ามาดัดแปลงนะครับ ถ้าติดตามไอ้ตัว3หัวผมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวประคองครับ ไอ้ตัวนี้มันไม่มีตัวประคองนะครับมันก็จะได้เลี้ยงไฮดรอลิกนะครับแต่ถ้าแบบนี้เราใส่ตัวประคองไปผมว่ามันก็ น่าจะปรับสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่ากว่ามันจะนิ่งนะครับเพราะว่า มันดิ้นได้นะมันขยับตัวได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับผม แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็ลูกค้าต้องการแค่2หัวแค่นี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เครื่อง RT 140นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ